เอาละ เรามาแล้วคราวนี้ก็ได้จะ เออแค่กูติดด้วยนะแกแล้วเกมปักปักปัก โอ้ยเวลาเลยสองนาทีว่าจะว่า ทำไมมันเป็นเพราะอะไร ฮะ มันเป็นเพราะอะไร เย้เก้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง เย้ กำลัง teleport เออ
เป่าอุ่นจินช
ย่าแต่ยกคู่จะแบบ แน่จริงมันสามารถเป็นผู้คุมได้อีกนิดเดียว ว้ามีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเพราะกูเปิดโทรทัศน์ไปด้วยเพราะกับเสียงอันน่าตื่นเต้น มา มาดูกัน เวลา แลกเสียแลกกูได้แล้ว ไม่ตายไปหกคนเลย เย่กูมาคนแรกแล้วไง เย่ น่าเกลียดมาก
เย้ โอเค เย้
เสียอีกสามอ่ะ ช่างมันนะ ไม่เป็นไรมันมีวิธีเล่นเว้ย
ตานไว้เพื่อนตานไว้เออ
คือเด็กเราไม่ต้องใส่ไม่ต้องต่อสู้กับใคร คืออะไรก็แบบ
เอาฉันออกไปจากความสำคัญนี้ก่อน
ประมาณว่าเราจะไม่ใส่ เราจะไม่สู้กับใคร จนกว่าจะเหลือสิบวินาที
คนนี้
ทำไปเรื่อยๆอย่าง
ที่สุด
เดี๋ยวก็จะรอดเอ้ย
มา ไอ้เหี้ย
เสียงรบกวนสุดน่ารำคาญและพร้อมกับเกมที่แหลกที่สุด
ดูดิ
ซึ่งกูเกลียดที่สุดและ และมึงก็มาซึ่งเสียงกูเนี่ยนะ
มันนี่เรื่องอะไร
ว่ามึงไม่ต้องส่งมาเด้
อยากรู้ว่า ที่
เอ้ย อ่ะ
มึงใหญ่นิวอาร์มสตรองแต่ยกจักอาร์มสตรอง
และ และมึงพูดสักดังเลยนะบอก
มึงใหญ่นิวอาร์มสตรองทีเดียว ยักษ์ตา ตัว
ก็ตัดไปเรื่อยๆอย่าตีกู กระโดดหนีคะมัวรออะไรอ่ะ
จากกากลายเป็นก็อดซิลล่าไม่ใช่จาก มา
ต่อไปคือหกขา โคตรทรมานถ้ามีคนออกไปนะกูจะตายทันที แต่ซึ่งไม่เป็นไรเพราะกูเคยรอดตั้งมันออกไปแบบต่อเนื่องอ่ะมันชอบเป็นอะไรไม่รู้ ได้เวลาเข้ากลุ่มบอกว่าเข้ากลุ่มเดี๋ยวมันก็จะกลุ่มเอง กูเหมาหมด ค่ะ เออมันออกไม่ได้ละ คือพอเป็นคนสุดท้ายมันรู้สึกขาสั่น เรียกว่าตัวสั้นจังวะ อ่ามึงเปิดไปเรื่อยๆ นะ
กบเรียนล้ำกบล้ำเรียนกบเรียนล้ำเรียนล้ำกบกบเรียนล้ำกบเรียนล้ำ
โอ้โหครึ่ง
กบเรียนล้ำกบล้ำเรียนกบเรียนล้ำเรียนล้ำกบ
เราไปตอนที่ เขาสอบโอ้ยเลิก และแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้
ลาลาลา
ที่บาง บางค่ามันเยอะมากเพราะกูลืมเปิด
ลิงกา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 ลิง
โอ้ ย โอ้ หาไม่เจออ่ะ เอาไปดีกว่า เอ้ยเรา โอเค ตอนเหลือสิบวิเราออกมาเลย อ้าวมาแล้ว โอ้โห วิธีครับลงก็ปึ๊กปิ๊กเก๋อ โอ้เย้ครบนะครบ หก โอเค ก็ไปควบคุม
มึงไป มึงไปนะตรงนี้ มาเอา
ตายอย่างเศษฉิว แต่ก็ดีกูจะได้เอาไปทำเป็นควบคุม จบเพียงแค่นี้